เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง ที่เกิดขึ้นกับพรานหนุ่มที่อยู่ห่างจากป่าสาละวินเพียงร้อยกว่าโลเท่านั้น ช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่พรานทั่วไปนั้นใช้เป็นช่วงเวลาในการนั่งห้าง ยาวไปจนกว่าจะถึงหน้าฝนอีกครั้ง เพราะไม่ต้องเสี่ยงกับการเจ็บไข้ได้ป่วยจากการหนาวเหน็บจากสายฝน ที่เป็นสาเหตุทำให้ถึงแก่ความตายได้ และไม่ค่อยจะมีพรานเข้าไปนั่งห้างกันในหน้าฝนมากนัก พรานมิ่งเป็นพรานหนุ่มที่ชอบการเดินป่าล่าสัตว์ ที่เกิดจากความชอบและเรียนรู้ด้วยตัวเอง และฟังฟังมาบ้างจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน แล้วก็ลองทุกอย่างด้วยตัวเอง ด้วยความที่เป็นคนมีจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเลยไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดความขลาดกลัวแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับ หรือว่าผีป่าผีภัยที่เคยได้ยินได้ฟังมา และบรรยากาศวังเวงวิเวกก็เคยได้สัมผัสมาแล้ว แม้จะมีประสบการณ์ การเป็นพรานล่าสัตว์มาน้อยมากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝีมือในการล่าสัตว์มากนัก ตรงกันข้ามกับเป็นพรานที่มีฝีมือฉมัง ไม่มีครั้งใดที่เข้าป่าแล้วจะไม่ได้สัตว์ตามที่ต้องการ และนั่นก็เป็นสิ่งที่พรานมิ่ง อยากจะไปพบเจอสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆในพื้นที่ใหม่ๆบ้าง ซึ่งก็คงจะเป็นความคิดเหมือนกับพรานอีกหลายคนที่ต้องการประสบการณ์มากกว่าจะล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว เช้าของวันหนึ่งเมื่อเกือบห้าสิบปีมาแล้ว หลังจากที่พรานมิ่งเก็บสัมภาระใส่ถุงผ้าเสร็จเรียบร้อย ก็สะพายถุงผ้าพร้อมกับแบกปืนลูกซองยาวคู่ตัว ขึ้นเกวียนของชาวบ้านติดออกไปจากหมู่บ้านด้วย จุดมุ่งหมายก็เพื่อจะไปที่ป่าริมแม่น้ำสาละวิน ซึ่งอยู่ไกลจากหมู่บ้านของตนไปร้อยกว่ากิโล พื้นที่นั้นมีแต่ป่าเขา ที่การเดินทางนั้นไม่ได้สร้างความลำบากหรือเป็นอุปสรรคให้แก่พรานมิ่งหรือแม้กระทั่งชาวบ้านในสมัยนั้นเพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก โดยใช้การเดินเท้าบ้างติดเกวียนของชาวบ้านไปบ้างในบางพื้นที่ สามวันก็ถึงเขตที่เป็นอุทยานแห่งชาติสาละวินปัจจุบัน เป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับพรานมิ่งมาก กับป่าดงไม้ที่หนาทึบสิงสาราสัตว์ที่มีอยู่มากมายในผืนป่าแห่งนั้น แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางแต่ก็เกินคุ้ม จัดการหาที่พักก่อนที่ความมืดจะมาเยือนเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่คุ้นเคยพื้นที่และไม่รู้ทิศทางของสัตว์ป่า แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนักกับการมาในครั้งนี้ เพราะว่าตัวของพรานมิ่งเองนั้นได้ยินได้ฟังเรื่องราวของผืนป่าแห่งนี้มานาน คงต้องอยู่อีกหลายวันให้คุ้มกับการเดินทางที่มาไกล บนนั่งห้างในยามค่ำคืนแรกนั้น ป่าก็ดูผิดหูผิดตาเป็นปกติเพราะแปลกที่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนัก มีเพียงหมูป่าตัวไม่ใหญ่มาให้ล่าเป็นเสบียงอาหาร และเสียงหวีดหวิวน่าสยดสยองจากผืนป่าที่ดังลอยมากับลมเป็นระยะระยะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไรบ้างกับนกแขวกที่บินผ่านหัวไปมาบนยอดไม้ ผ่านไปผ่านมาแบบนั้นอยู่ทั้งคืน รุ่งเช้าหลังจัดการกับหมูป่าโดยการลมควันเสร็จสิ้น ก็งีบเอาแรงบนต้นไม้นั่งห้างนั่นเอง มารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบบ่ายสาม ตัดสินใจรีบเดินทางลึกเข้าไปอีกสักหน่อยอาจจะพบเจอกับอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ ใกล้ค่ำก็รีบจุดหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้าง อยู่ตีนเขาที่ไม่ชันมากนัก สังเกตว่ามีรอยสัตว์ป่าเดินลงมาคงจะมีลำน้ำหรือไม่ก็โป่งอยู่ใกล้ๆแต่ก็คงไม่มีเวลาที่จะหาให้พบ มัดห้างเสร็จก็มืดค่ำพอดี ความรู้สึก เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างนั้นจ้องมองอยู่แต่ก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไร ค่ำนั้น ลมเย็นๆก็เริ่มโชยมาแต่ค่ำแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวสะท้านอะไรกลับเย็นสบายซะอีก แตกต่างกับบรรยากาศและเสียงที่อยู่รอบข้างอย่างสิ้นเชิง ที่วังเวงไม่ต่างกับป่าช้า มีแต่เสียงโหยหวนที่ดังมาเป็นระยะระยะ ถ้าเป็นพรานที่ใจไม่ถึงพอคงได้นั่งตัวสั่นเหงื่อแตกพลั่ก อยากจะเจอมากนักกับสิ่งที่คนทั่วไปนั้น หวาดกลัวกัน หรือแม้กระทั่งสิ่งลี้ลับในป่าที่ใครต่อใครก็พูดถึง จะได้จดจำไว้เป็นประสบการณ์ในชีวิตของการเป็นพราน ยิ่งอยากลองเหมือนยิ่งอยากจะเจอ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นผีป่าผีไพรอะไรอย่างที่คิด แต่ในป่าดงแบบนี้กลับมีหญิงสาวอาศัยอยู่ด้วย แถมมีรูปร่างหน้าตางดงาม กว่าหญิงชาวบ้านทั่วไปมากนัก แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มาเดินมืดค่ำแบบนี้ ทำให้พรานเม่งนั้นแปลกใจมาก หญิงสาวเดินผ่านไปมาอยู่หลายรอบ ขึ้นลงไหล่เขาอยู่ห่างออกไปสักสิบวา เหมือนจงใจจะให้พรานมิ่งนั้นมองเห็น และอีกครั้ง ที่เดินลงไปทางด้านไหล่เขา ผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือดังออกมา แต่กลับมองไม่เห็นตัว พรานมิ่งนั้นตกใจ เกรงว่าหญิงสาวนั่นจะกลายเป็นเหยื่อของเสือไปซะก่อน รีบคว้าปืนแล้วปีนลงไปจากนั่งห้าง ย่องตามหญิงสาวนั่นไปห่างๆ โดยที่สายตานั้นระแวดระวังเสือไปด้วย พรานมิ่งก้าวขาออกไปไม่กี่ก้าว ก็ได้ยินเสียงวิ่งสวบสาบสวนออกมา โผล่พ้นพงไม้ออกมาก็เห็นว่าเป็นหญิงสาวนางนั้น วิ่งหน้าตาตื่นเหมือนกับตกใจอะไรบางอย่าง พอเห็นพรานมิ่งจับปืนส่องออกไปก็ถึงกับสะดุ้งชะงัก แต่ก็เข้ามาหาจนเกือบถึงตัว ร้องไห้โฟมฟายบอกว่าให้ช่วยด้วย ถูกเสือนั้นไล่หลังมา พรานมิ่งจึงบอกให้รีบเดินกลับไปที่นั่งห้าง โดยให้หญิงสาวนั่นเดินนำและบอกทางอยู่ด้านหลัง เพราะพรานมิ่งเกิดสงสัยหญิงสาวขึ้นมา ว่าหน้าตาก็สะสวย ทำไมถึงกลิ่นตัวเหม็นสาบสางมาก ราวกับว่าไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมปี และเสือที่ว่าก็ไม่เห็นว่าจะตามมาอีกด้วย พรานมิ่งไม่ได้พูดจาอะไรมากนัก เพียงแต่ให้เดินไปตามทางที่บอก ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะไม่อยากเดินนำหน้ามากนัก และหันมามองปืนของพรานมิ่งอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายพอเดินใกล้จะถึงใต้ห้าง หญิงสาวกลับรีบเดินเลี่ยงแล้วก็วิ่งหนีไปเสียเฉยๆ พรานมิ่งก็ไม่ได้สนใจที่จะตามอยู่แล้ว จึงรีบปีนขึ้นบนนั่งห้างของตนเองทันที เพราะหญิงสาวดูท่าทางแปลกๆกว่าคนปกติทั่วไป พอขึ้นไปบนนั่งห้างได้เดี๋ยวเดียว ก็ได้ยินเสียงร้องคำรามดังลั่นป่า หญิงสาวที่วิ่งไปเมื่อครู่ก็วิ่งย้อนกลับมาอีก ท่าทางเหมือนกับว่ากลัวสุดขีด เหมือนจะให้พรานมิ่งนั้นลงมาช่วยอีกครั้ง แกก็เลยร้องบอกให้หญิงสาวนั้นรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง แต่ว่าหญิงสาวกลับเดินวนไปวนมาหาวิธีปีนขึ้นมาบนนั่งห้างไม่ได้ ขณะที่เดินวนไปมาอยู่รอบๆต้นไม้ พรานมิ่งก็มองเห็นบางอย่างอยู่ด้านหลังของหญิงสาว ก่อนที่แกจะคว้าปืนส่องลงไป แล้วยิงทันที ปัง กระสุนไม่ได้พุ่งไปหาสิ่งที่เห็น แต่กลับพุ่งเข้ากลางหน้าผากของหญิงสาวที่แงนขึ้นมามองพอดี ทำให้หญิงสาวนั่นถึงกับหงายหลังล้มทั้งยืน พรานมิ่งไม่ได้ยิงพลาด เพราะสิ่งที่แกเห็นก็คือหางของเสือ ที่โผล่ออกมาทางชายผ้าของหญิงสาวนั่นเอง จึงแน่ใจว่านางเป็นเสือสมิง ตามที่รู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นอย่างที่แกคิดไว้จริงๆ หญิงสาวนั่นนอนตายจมกองเลือดอยู่ในคราบของเสือ ไม่มีโอกาสได้ร้องแม้แต่น้อย นับว่าเป็นประสบการณ์ที่พรานมิ่งอยากจะพบเจอมากที่สุด มากกว่าเรื่องใดๆในชีวิตของการเป็นพราน และได้อยู่เดินป่านั่งห้างอยู่ในป่าแห่งนั้นเกือบสิบวัน จึงได้กลับออกมา